สวัสดีค่ะ เรียนเล่นๆใช้ได้จริงกับจุ๋มคลิปนี้นะคะ เช่นเคยค่ะ จุ๋มก็มีประโยคภาษารัสเซียในชีวิตประจำวันมาฝากเพื่อนๆนะคะ เรามาลองดูกันค่ะว่าในคลิปนี้จะมีประโยคที่น่าสนใจอะไรมาฝากบ้างค่ะ ถ้าเราจะถามเป็นภาษารัสเซียว่า คุณว่ายน้ำเป็นไหมครับ เราก็ถามว่า Вы умеете плавать? Вы умеете плавать? นะคะ Вы умеете плавать? ถ้าจะตอบว่าผมว่ายน้ำไม่เป็นครับนะคะ ก็บอกว่า Я не умею плавать. Я не умею плавать นะคะ Я не умею плавать. ถ้าจะถามว่าคุณกินด้วยตะเกียบเป็นไหมครับ ถามว่า Вы умеете есть палочками? Вы умеете есть палочками? นะคะ Вы умеете есть палочками? ถ้าเราจะบอกว่า ได้ผมกินเป็นครับ เราก็พูดว่า Да, я умею. Да, я умею. Да, я умею. นะ ถ้าจะถามว่ากินด้วยตะเกียบยากไหมครับ ถามว่า Трудно есть палочками? Трудно есть палочками? Трудно есть палочками? ถ้าเราจะบอกว่าไม่ครับ มันไม่ยากครับ เราก็บอกว่า Нет, это не трудно. Нет, это не трудно. นะคะ Нет, это не трудно. ถ้าเราจะบอกว่าผมกินด้วยตะเกียบตั้งแต่เด็กครับ เราก็บอกว่า Я ем палочками с детства. Я ем палочками с детства. นะคะ Я ем палочками с детства. แล้วถ้าเราจะพูดว่าผมกินพิซซ่าด้วยมือครับ เราก็บอกว่า Я ем пиццу руками. Я ем пиццу руками. Я ем пиццу руками นะคะ แล้วถ้าเกิดเราจะบอกว่าผมกินซุปด้วยช้อนครับ เราก็พูดว่า Я ем суп ложкой. Я ем суп ложкой นะคะ Я ем суп ложкой. ถ้าเราจะถามว่าผมจะกินโดยไม่มีช้อนได้ยังไง เราก็บอกว่า Как мне есть без ложки?
Как мне есть без ложки? Как мне есть без ложки? นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้จุ๋มก็มีประโยคภาษารัสเซียมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะ ถ้าเกิดท่านใดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง LearnNana ของจุ๋มด้วยนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากนะคะที่รับชมสวัสดีค่ะ